สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนจ้ะ อาต้อยก็ไปเปลี่ยนลุคใหม่มาจ้ะ เฮ็ดสีผมเนาะ แล้วก็ตัดผมนิดหน่อย วัยห้าสิบอัพ ไว้ผมทรงนี้บ่น่าเกลียดเลยจ้ะ อาต้อยก็อยากแบ่งปันเพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะว่าวัยเกือบหกสิบแล้วเนี่ย ยังไว้ผมบ๊อบได้อยู่จ้ะ แล้วผมบ๊อบแล้วก็สีนี่ที่อาต้อยโกกมา มันเฮ็ดให้หน้าเฮาแจ้งขึ้น และทำให้หน้าเด็กลงนิดหน่อย <laughs> เฮ้ย ย่องเจ้าของ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะว่า หลังจากที่อาต้อยตัดผมมาแล้ว มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
ไปเบิ่งเนาะ ข้างหลัง ถ้าเพื่อนๆเห็นเบิดบ่บ่นี่ ข้างหลังอาต้อยก็ซอยไหล่เนาะ ไหล่แบบนี้ ซอยไหล่ให้ ช่างเพิ่นออกแบบให้ เพิ่นเฮ็ดให้เองเบิด เพราะว่าสีที่อาต้อยอยากได้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เพราะเพิ่นย้านผมอาต้อยเสียเนาะเพื่อนๆ อาต้อยถูกใจจ้ะ เฮ็ดแล้วอาต้อยก็ลุ้นเนาะ ลุ้นว่ามันสิออกมาแนวใดวะ เพราะปกติอาต้อยสิย้อมผมเอง ตัดผมเองเนาะ ไปมื้อนี้ไม่เสียดายตังค์เพื่อนๆ ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ละเอียดมากเลยจ้ะ เฮ็ดเป็นไฮไลท์ให้ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนาะเพื่อนๆเบิ่ง มันสิแสกข้างก็ได้ แสกข้างก็ดูดีเด้อเพื่อนๆจ๋า อาต้อยมักจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าประมาณอีกหกอาทิตย์ ถ้าผมหงอกอาต้อยขึ้น อาต้อยก็สิไปเพิ่นเฮ็ดอีกเนาะ แล้วก็ไปเฮ็ดไฮไลท์นี่อีก แล้วมันก็สิแจ้งขึ้นกว่านี้นิดนึงเพื่อนจ๋า ก็ต้องไปจองคิวไว้เนาะ โชคดีอาต้อยไปจองคิวได้เร็ว อาต้อยไปเมื่อวานนี่เดินผ่านฮ้านเนาะ อาต้อยเลยเดินไปกับลูก เพราะอาต้อยบ่เคยเข้าฮ้านนี่อีหลีจ้ะ ไปจองคิว วันลูก ลูกสะใภ้ ไปจองเมื่อวานยามแลง เขาเลยบอกว่าช่วงบ่ายสองของมื้อนี้มีคนแคนเซิล อาต้อยได้ที่ก็เลยเสียบเข้าไปเลยจ้ะ บอกฉันมา เพราะว่าอาต้อยก็อยู่บ่ไกลเนาะ เดินไปก็บ่ถึงห้านาทีจ้ะ เพราะฮ้านนี่อาต้อยฮู้ว่าเปิดมาตั้งนานแล้ว แต่เป็นเจ้าของใหม่บ่จัก เพราะว่าอาต้อยเพิ่งเคยเห็นคนนี้เนาะ แล้วอาต้อยก็โชคดีอีก ไปเจอเจ้าของฮ้านเพื่อนๆ ไปเจอช่างใหญ่จ้ะ เพิ่นตัดให้ แต่เป็นลูกน้องก็อีกแบบนึงเนาะ ปกติอาต้อยไปตัดบ๊อบอยู่ฮ้าน อาต้อยสิบ่ได้บ๊อบแบบนี้จ้ะ ก็สิตัดบ๊อบแบบธรรมดาน่ะจ้ะ บ๊อบเพื่อนๆสิเห็นอยู่ดอกว่าห้าปีแล้วอาต้อยก็ไปตัดฮ้านใหญ่นะ เสียเงินก็เยอะเฉพาะตัดผมบ๊อบ หกสิบกว่ายูโร อาต้อยจ่ายไปแค่ตัดผมเนาะ แล้วก็ไปตัดอยู่ เอ่อ ครั้งแรกบอยนิกแลนด์เนาะ หลังจากที่อาต้อยครั้งแรกในชีวิตไปตัดผม ผมบ๊อบเนาะ พออาต้อยไว้มาตั้งหลายปี บัดนี้หว่างสี่ปีที่แล้วอาต้อยก็ไปตัดอีก เขาก็ตัดแบบเป็นบ๊อบธรรมดาให้เพื่อนๆ แต่อันนี้อาต้อยเอาแบบที่อาต้อยเคยตัดไว้หว่างยี่สิบกว่าปีที่แล้ว อาต้อยจำได้เลย ยี่สิบหรือสามสิบปีแล้ว อาต้อยก็บ่ฮู้ เอาไปเพิ่นเบิ่งเนาะ เขาก็เลยเฮ็ดออกมาให้ ก็ได้ทรงที่อาต้อยอยากได้นั่นแหละจ้ะ แต่สมัยก่อนอาต้อยไว้ผมแบบข้างหน้าที่เป็นม้าหวีเป๋หน่อยๆเนาะ ถูกใจอยู่จ้ะ ถ้าเพื่อนผู้ใดอยากได้ทรงนี่ก็แคปไปจ้ะ แคปรูป มันเข้ากับหน้าทุกคนนะผมบ๊อบอาต้อยว่าพอเราอายุเยอะแล้วไปไว้ผมยาวแล้วดำปี๋มันก็บ่เข้ากับหน้าเราเพื่อนๆอาต้อยถูกใจจ้ะนั่นแหละจ้ะ ผมอาต้อยตอนแรกอาต้อยว่าสิเฮ็ดเป็นสีบลอนด์เพื่อนๆมันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าผมมันดำเนาะเขาก็เลยกัดสีผมให้เนาะกัดเอ่อเกือบเท่าทั่วหัวเลยจ้ะเพิ่นเฮ็ดให้เนาะแล้วก็ ค่าช่างอาต้อยกะไว้เลยเนาะว่าร้อยแปดสิบหรือสองเกือบสองประมาณสองร้อยอาต้อยกะไว้ บ่ถึงจ้ะร้อยสามสิบห้ายูโรที่อาต้อยจ่ายไปเนาะ ย้อมผมจะปิดปิดหงอกแล้วก็ไฮไลท์นี่จ้ะเฮ็ดอันไฮไลท์ผมเนาะเยอะคือกันจะเฮ็ดไปแล้วก็ ตัดเนาะตัดผมนำ ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเจ้าของร้านเป็นคนเฮ็ดให้เองนำอาต้อยบ่เป็นเจ้าของร้านเพราะว่าเพิ่นก็แนะนำอาต้อยว่าบ่อยากกัดกัดผมให้แล้วเฮ็ดเป็นสีอื่นเนาะใจอาต้อยก็อยากได้เป็นสีอิหยังเนาะเขาเอิ้น สีคาสตาเนียนน่ะสีคล้ายๆสีกาแฟเนาะที่แจ้งๆแน่เนาะเพิ่นบ่เฮ็ดให้จ้ะสีบลอนด์เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ตอนแรกอาต้อยสิเฮ็ดแบบเป็นเป็นบลอนด์ที่มันบ่แจ้งหลายเพื่อนๆเพื่อนๆว่าจั่งใดเป็นจั่งใดแหน่เข้ากับอาต้อยบ่นี่ เปลี่ยนลุคเนาะใกล้ปีใหม่แล้วเพื่อนๆไม่เปลี่ยนลุคก็ไม่ได้จ้ะอาต้อยเปลี่ยนอาต้อยมากหลายเนี่ยอาต้อยเบิ่งนี่ ฝั่งหนึ่งเนาะ งามเนาะเพื่อนๆเนาะถูกใจอาต้อยหลายลูกสะใภ้อาต้อยก็ถูกใจจ้ะเจ้าของร้านเพิ่นยังมักเลย ข้างหลังนี่อาต้อยจักเห็นบ่บุเพื่อนอาต้อยให้เพิ่นเฮ็ดเป็นซอยแนวนี้ให้เลยจ้ะเพราะว่าปกติอาต้อยสิซอยเองเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ งามเนาะเพื่อนๆเนาะแต่เพื่อนๆผู้ใดเห็นว่าอาต้อยเฮ็ดผมทรงนี้สีนี้เหมาะกับหน้าละหน้าอาต้อยแจ้งขึ้นเจ้าของร้านเพิ่นยังว่าหน้าอาต้อยสว่างขึ้นเพราะว่าถ้าเราไว้ผมดำหลายน่ะ หน้าเรามันก็คือเขาเอิ้นหยังนะหน้ามันหมองเนาะเพื่อนหน้ามันหมองแล้วมันเฮ็ดให้เบิ่งเฒ่าเร็วนำถ้าเพื่อนผู้ใดว่าทำผมทรงนี้แล้วก็เฮ็ดสีแบบนี้ออกมาเข้ากับหน้าอาต้อยเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจอาต้อยหน่อยเด้อจากคลิปนี้อาต้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆสู่คู่ทุกคนเด้อจ้ะที่มารับชมคลิปนี้เนาะบ๊ายบาย